ครับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บนะครับหนีพาพี่น้องออกมาเลาะ ออกกำลังกายนะครับเนาะเป็นสถานที่ออกกำลังกายของอบตหนองกะทานะครับก็ บริเวณรอบสระนี่ก็ความยาวเมื่อเฉลี่ยแล้วประมาณกิโลนึงนะครับรอบสระ ประมาณกิโลหนึ่งหรือว่าพันเมตรนะครับ มีสระเพื่อจะเป็นน้ำประปานะครับ เป็นน้ำประปาใส่ในในตำบลหนองกาขานะครับ ปลาหลายพี่น้อง ปลาหลายฝนตกมาน้ำก็ มี มีพอประมาณนะครับ มีพอประมาณบางวันก็เคยมาดักกุ้งอยู่นี่เที่ยนึงนะครับ เคยมาดักกุ้งอยู่นี่เที่ยนึงก็พอได้ก้อย <laughs> นะครับ ทีนี้บ่าวหวานว่าจะ พาพี่น้อง กินหมูกระทะนะครับเนาะนะครับก็ กินอยู่ในร้านเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวเราจะซื้อไป เฮ็ดกินที่บ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวเราออกไปออกไปหาซื้อวัตถุดิบกันเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับ บ่าวหวานก็มาถึงแล้วนะครับวัตถุดิบที่เฮาที่มาเอามื้อนี้ครับ นะครับ หมูกระทะ ร้านก็มาไปเบิ่งกันเลยครับผม ตอนนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวหวานจะ เอาสักโลนึงนะครับสักโลนึง เอาไปใส่หม้อคอกครับ มีถ่ายก็ลองมาถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ย่าง หมูหมูกระทะ ย่างถาดหมูหมูหมูกระถาด ครับก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เริ่มจะสุกแล้ว กินไปคุยไปนะครับเนาะ ถ้าอาจจะไม่แรงตามตามคาดหรือเปล่าต้องต้องเติมทานอีกมั้ง ต้องเติมทานอีกแล้ว ความร้อนก็ ปานกลางพี่น้องความร้อนปานกลาง ว่าบ่าวหวานจะต้องไปไปเติมอ่ะไปเติมถ่าน ต้องใส่ถ่านแรงนะครับพี่น้อง เพราะมันบ่ระอุนะครับบ่ระอุ กินไปใจเย็นๆครับเวลาก็ขยับไปแล้ว <laughs> สองสามนาทีแล้ว ประมาณว่าได้กินจะค่ำเลย นะ ประมาณว่าได้กินจะค่ำเลย หมูสุกประทันแล้วพี่น้องเลย คลิปสาธิตนะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องย่างย่างอยู่ร้านเพิ่นกับประมาณนี้แหละการย่างหมูกระทะเนาะ ก็บ่คงกับบ่เร็วปานใด วางเช็คของไฟกัน ไฟโอเคพี่น้องไฟโอเคอยู่ ใจมันห่อนกว่าไฟพี่น้อง <laughs> ใจเย็นมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบาหวานจัก ยี่สิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งเบาหวานจักยี่สิบนาทีเด้อกินหมู กินหมูถาด กินหมูถาดนะพี่น้องเนาะ ตอนไหนที่มันสุกนะครับ นะครับกำลังหนุ่มๆเลยพี่น้อง กำลังหนุ่มๆเลยเดี๋ยวเบาหวานจะสโลว์ก่อนเพราะว่าต้องให้มัน มันมีตะเกียบแถมให้นะครับ โลละร้อยห้าสิบห้าบาทพี่น้อง โลละร้อยห้าสิบห้าบาท อ่าพี่น้องโอ้ ย่านนี้ใส่มือยุ่มอยู่พี่น้องใส่ตะเกียบบ่เป็นครับลาว ข้าวเหนียวเปิด เดี๋ยวออกดังพี่น้อง อืม สายไหมพี่น้องมั้งพี่น้อง สายไหมแต่ครับผ่าเลย แต่ครับผ่ามาเลยผ่า อืม คำแรกก็จะออกดังแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับบานนี้ สิกินท่านบ่ เอาโซ่แล้วครับพี่น้องได้เวลาแล้วบานนี้สุกแล้ว อืม อ่อนพี่น้อง เอามีใหญ่พี่น้องโอ้พระเจ้า อืม ก้าวหาแต่พักกับพี่น้อง นี่พักครับ ไฟเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง กินมาได้แล้วคนเดียว ไฟร้อนแห้งแล้วพี่น้อง ฮะพี่น้อง โอ้ยอย่าใส่มือเหมือนแม่ครับใส่ตะเกียบเบิ่งนะ อืม ครับพี่น้อง ได้ขาทันเลย ว่ามีหมอสำรองเหรอบ่ฮ้อนเฮา หมอบ่ อ่าพี่น้องมามา อืม ใครใส่ลองมาพี่น้อง ต้องพักเลยพี่น้อง <laughs> เอาก่อนที่ละ เบาหวาน เบาหวานพามั่วพาแซ่บนะพี่น้องนะ พามั่วพาแซ่บ สุกแล้วพี่น้อง มามามา ผู้เดียวคือเก่าจมผู้เดียวคือเก่าพี่น้องมา อืม แต่ตะเกียบบ่ค่อยคล่องนะพี่น้อง แต่ว่าหันหน้าใส่แต่ผักนี่แหละ บักมะละก็ยังมีอยู่เลยพี่น้อง กินบักมะละพี่น้องเบิ่งซะหน่อยเนาะ กินกับหยังเนาะบักมะละ อืม กินกับเนี่ย อ๋อ บ่หวานกับตัวแซ่บคือเก่า อืม โอ้พี่น้อง เดี๋ยวกันเนาะ อืม หมูถาดเนาะพี่น้องเนาะหมูถาดของบ่าวหวานพี่น้อง อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีถาด บ่มีถาดก็ใส่หม้อหนึ่งก็ได้พี่น้อง แต่ต้องขัดก่อนเด้อล่ะ ใส่หม้อหนึ่งก็ได้ ขัดซะก่อนนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวหวานเช็คเบิ่งเวลาจังหน่อยนะครับเนาะถ้าเกิดเวลามันยาวเกินไปมันก็ ขาดตัดต่อนะพี่น้องเนาะ ตาก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยสิบสองนาทีแล้ว จะค่ำนึงแล้วพี่น้องนะบ่าวหวานก็จะทำลาพาจากเนาะครับเนาะ สิบสองนาทีแล้วมันยาวเกินไปนะครับคลิป มันบ่ค่อยได้สวยงามมาได้ดอก สุดท้ายบ่าวหวานก็จะเคลียร์เบิดเองแหละครับ อ่าจะค่ำนึง ฝากกดแชร์ก็ได้นะครับ คือเก่าเหรอครับพี่น้อง อืม เนาะ อืม ครับเนาะ